ว่าข่าวแรกวันนี้เป็นข่าวของศิลปินหนุ่มคนนี้ดีกว่าค่ะ Nat Sakdatorn เราเคยรายงานกันไปแล้วใน Small Talk เนาะถึงการทำงานของเขาเบื้องหลัง
ค่ะ
วันนี้เรามีเรื่องเกี่ยวกับเขามาอัปเดตกันค่ะ
หนึ่งเพลงใหม่เลยนะคะซิงเกิลล่าสุดของหนุ่มคนนี้ค่ะยิ่งคุยยิ่งเหงานะคะเขาก็แน่นอนกำลังเตรียมอัลบั้มใหม่อยู่ค่ะแต่วันนี้เรามีเบื้องหลังการทำงานมาฝากกันด้วยค่ะไปชมกันเลยค่ะ
อืม ไปดูกันค่ะ
นี่ยังคงหล่อเหมือนเดิมเลยนะคะเรียกว่าเราพามาเจาะเบื้องหลังกันตั้งแต่ตอนประชุมงานเรื่องอัลบั้มเลยอะ
โอ้โห insight สุดๆ นะคะ ตอนนี้กำลังเคร่งครึเคร่งเครียดกันเลยทีเดียวนะคะ ดูดิคุยกันเรื่องเอ่อร้องยังไงดีหวยออกอะไร
ไม่ใช่แล้วร้องเพลงถ้าหวยออกอะไรนี่มาบอกด้วยนะ
นะคะอัลบั้มนี้ก็ได้พี่ต้นนะคะ สุวัชชัยมา produce ให้ด้วยนะคะ ส่วนพี่เอกก็มาช่วยในเรื่องของเนื้อร้องของเพลงด้วยค่ะ
ณเวลานี้นะครับ
ค่ะ
อ่าถ้าพรุ่งนี้มีประชุมพี่ร้องไกด์เพลงพรุ่งนี้ไปสองเพลงนี้
นี่
นี่คุยกันนะเราก็แอบ
เอ่อก็ไม่น่ามีปัญหานัดกลับไปแต่งเพลงนั้น
แอบฟังกันเลย การร้องเมโลดี้การร้อง
ให้จบ นะครับ
blah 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 นะคะ
แล้วก็เราส่งเพลงนี้ให้นาย
อันนี้ก็คือแบบ เราเอาเบื้องหลังจริงๆมาให้ได้ดูกันอ่ะไปดูกันนิดนึงค่ะ
แล้วกลางคืนส่งอีกเพลง
วันนี้ผม Nat Sakdatorn นะครับก็มาอยู่ที่สตูดิโอของพี่ต้นสุวัชชัยโปรดิวเซอร์นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้มีพี่ต้นประชุมด้วยพี่เอกก็มานะครับพี่เอกเลเวกโปรดิวเซอร์วันนี้เรามาคุยอัปเดตอัลบั้มกันคุยแนวทางให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นหาเพลง ซึ่งตอนนี้เนี่ย เกือบจะมีเกินแล้วด้วยนะครับจะต้องมีการคัดออกเพื่อให้มันลงตัวที่สุดแต่ว่าก็เดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะได้ฟังกันแน่นอนครับ
อืม อีกไม่นานก็จะได้ฟังกันแล้ว
อืม ค่ะแน่นอนว่าเราจะได้ฟังก่อนค่ะแน่นอนนะคะใน True Music ของเรายังไงก็ตามไม่ว่าเขาจะอัปเดตไปแนวทางไหนซิงเกิลยังไง เอ็ม วี ถ่ายทำที่ไหนเนี่ยนะคะเดี๋ยวเราเอามาอัปเดตให้คุณผู้ฟังให้คุณผู้ชมของเราฟังกันชมกันแน่นอนค่ะ